อยสิบ
ร้อยสิบ
โอเค เอาได้ได้เนี่ย
อยู่ไหนวะร้อยสิบ
เอาทีมอะไรเราทีมแดง
ชแนลสี่ร้อยสิบ อยู่คนละอ้าวทำไมแต้มมันไม่มา
ยิง จะยิงกันเองเหรอ
ใช่
หาไม่เจอว่ะ
ไหนโดนอยู่ไหน
อ้าวค้าง
อ้าวเต๋ออยู่ฝั่งเรา
Channel สี่ร้อยสิบใช่ปะ ทำไมเขาไม่เจอวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เจอละ
ทำอะไรผิดนี่ต้องโทษเกมครับเอ้ยโทษคนอื่น
ฝั่งอะไรอ่ะฝั่งอะไรอ่ะโอ๊ตอยู่ฝั่งอะไร
เอา
โอ๊ตอยู่ฝั่งอะไรเขาจะได้
ไอโอ๊ต
เราอยู่ฝั่งน้ำเงินแต่นะโดนอยู่ฝั่งแดงคนเดียว
อ่างั้นเขาไปช่วยนะโดนแล้วโอ้โห
เฮ้ยใครมาวิ่งมา
เฮ้ยมามึงมึงมาดิมึงมามึงมาไอ้สัสเนี่ยมึงมา
อ้อ
มาเดี๋ยวมึงเจอมึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงมา
เป็นไรของมึงเนี่ย
โคตรวะ <laughs> มา
เอาค้าง
ตายเลย
เออ
เป็นไรของมึงเอาเฮ้ยรถไอ้สัสค้างอีกแล้ว
ว้า มึงกูมีดแล้วมึงกูไม่สนใจกูไม่สนใจ
มาดิ มาดิอ้อตาย
กูไม่กูมีดอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ย
กูมีดกูมีด
เอ้ยทำไมมันแหลกๆค้างๆวะ
กูมีดกูมีดใครใครไม่รู้
มีดเหรอ ฮะ ไหนมีดเหรอ
เอ้ย
ยังไง
ทำไมแม่งค้างวะ
หลอย
ไหนไหน
หลอยมีดกูกูมีดไว้ก่อน
ไหนมีดไหน
กูมีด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 
มีดไหนฮะเอ้ย
ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส
เออ
โอ้เอ้ยไอ้สัสติดไอ้ไอ้บ้าไอ้เออ headshot ไอ้สัส
มาเล่นมีดกันดีกว่ามีดกัน
เออ เออมีดก็มีดปะล่ะ
เอาใช้ปืน ได้ปืน
อ๋อมีคนเข้ามาอ๋ออันพีดนี่วะ
เออ
มาดิมาไอ้สัสกูใช้ซองนี่แหละ
มาใช้มีดเหรอ
double kill
มามีด เรามีดหรืออะไรกูมีด
เออ
มีดกัน
มีด
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
มีด กูมีด
เออ headshot
มีดเหรอ
เอามึง มีดมีด ใครวะ
อ๋อมีดเหรอมีดเหรอ อ้าวเฮ้ย
มีดนั่นแหละ
แม่งหลอยกูใช่
กูมีดอย่างเดียวกูมีดมึงสู้มีดกูมีดมึงมีดไอ้เปิด
เอ้ย เฮ้ย
แล้วโดนของขึ้นเหรอมึงมามึงมามึงมึงมามึงมามึงมา
โอ้ยมีดมีดเอามีมีดดู
ปักใครก่อนไม่โดนสัก
เออ
ไหนเร็ว
ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วสอง
เปลวไอ้
ทุกคนบอกว่าไอ้นดลเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
เออนั่นแหละโคตรบ้าเลย
เออ
ขี้ไม่ขี้ไม่ออกก็บอกมา
ไป
อ้าวเฮ้ยกำลังซื้อปืน
มึงหา มาเถอะ
ไอ้อวย ไหนมาเดี๋ยวเอาคืนเออใช่
เอา
อ้อ
มาดิมาดิมาดิมามาเล่นอะไรกัน
มา มีดใครวะ
เดียว
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหน
ใครวะ
มามาเอา
ไอ้
อ่
เฮ้ย
ไอ้โอ๊ตชัวร์เลย
า
ไอ้โอ๊ตแน่อย่างนี้ เออ
อยู่ไหนวะ
ใครใช้ปืนยิงกู
ไหนว่าถือมีดอยู่เนี่ย
เอ้ยทำไมใครวิ่งตัดหน้าวะ
ไป ไป
เราเร็วเราเร็วเร็วเท่ากัน
เอามา เฮ้ยเอ้ยหลังหลัง
เฮ้ยมันปิด
เออ
โอ้โห เจาะไม่ตาย
เฮ้ยใครว่าเออ
มา นี่บอกแล้วผมมีเตียนมีดครับ
ตรงตรง
ใช้
ซื้อ
ไหน
มีดเป็นอย่างมีดมึงอะ
ก่อแล้ว
มีดมึงมึงรู้ไหมมึงเล่นกับใคร ลูกลูกเจ้าสัว
เอ้ย โอ้โห มา เอ้ย
มันไม่ไหวนะ เล่นกันมา
มา
อื้อหื อเอ้า
ปืนเรา
ไป
เอ้ย
เอ้ย โอ้โห เล็งทำไมวะ
มาใช้โอ๊ตกลับมาใช้มีดเหมือนเดิมโอ๊ตใช้มีดเหมือนเดิม มีด
เออ
เพราะมันถือลูกซองอ่ะ
ไอพีท
ไอ้ตะ ไอ้พี ใช้ลูกซองไม่เป็นอ่ะ
โอ้โห ปืนอะไรวะ
โอ้ยไม่ตาย
เลือดเหลือสี่สี่
ทำไมไม่มีคนอื่นเข้ามาเล่นกับเราเลยวะ
ดีแล้ว เอ้ย เอาเฮ้ย
เออก็ดีนะ ไอพีลูกซองเหรอ มาเราจะเก็บตังค์แปดพันแล้ว
เอ้ยโอ้โห headshot
โอ้ย
ทำไมยิงอกได้ headshot วะ โอ้ย
มาเล่นปืนพกกันดีกว่า
เออมา ปืนพกมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาฆ่านะ
มาปืนพกก็ปืนพก
ขอซื้อปืนก่อน ไฟซ่อน ตังค์อยู่สองพัน
ไม่ใช่ว่าไอพีถือเฮ้ยเราอยากเล่นมีดอีกแล้วอ่ะ
นี่มา
เออ
มาเดี๋ยวพกโคตรถูกเลย เฮ้ย อย่าเลยดิวะ
มาปืนพกปืนพก
เอ้ยโอ้โห โอ้โห อืม อื้อหือทำไมหมดโคตรง่ายเลย
เอ้าขอโทษ
ทำไมมันไม่โดนวะ
เราขอโทษเราขอโทษเผลอกดใช้ปืน
เฮ้อ
มาแล้วมันต้องมีการฆ่าชดเชยแล้ว
โอ้โห แปดนัด
ได้
แปดนัด
ใครอ่ะ
อืมมา มา เอาเฮ้ย
อ่าเฮ้ยใครวะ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 ไม่โดนสักนัดเลย
ไอ เฮ้ยสนุกดีว่ะสนุกที่สุด
โดนสักนัดเลย แขนเอ้ย
ไอ้เหี้ยตาย
ไม่รู้ละไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
เอ้ย
ตายก่อนเลย
ยิงกันเองทำไม
เอ้ย
ใครว่าวิ่งไล่ฆ่าอย่างเดียวเลย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไอ้ฟวย ไอ้นี่ใคร ไอ้นี่ใคร ไอ้นี่ โอ้โห โอ้โห
เข้ามาฝั่งเองว่ะ
เออ
ปืน
ขอ reload ก่อน
อยากให้สร้างห้องเองได้เป็นแบบเฟี้ยวเยี่ยว
เอา reload ไม่ได้อีก
แล้วเอ้ยมันต้องเล่นปืนแล้ว
ราด
โอ้โห เติมกระสุน โอ้โห ฆ่าไม่ได้รัวๆ
นุกว่ะ
เฮ้ยนั่นมาฆ่าหกตัวแล้วว่ะมันทำได้ไงวะ
อุ้ย
แล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย
อย่างกับโปรนัดเดียวด้องเลย
เวลเวลหกนะ
ตายแล้ว
อุ้ย โอ้โห เล่นงี้
ลูกโอ๊ตแล้วด้วย
เจอปืนนี้สิครับ มา ปืนอะไรเดียววะ มีตังค์กับพันหก
คิดแย่ง
ไม่เอาเลยวะ
เขาบอกว่าแย่งเขาอะไร อุ้ยที่พัน
ตายไอ้
มามา
ตายนะมึง
ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ย คนอื่นมันมายุ่ง คนอื่นมายุ่ง คนอื่นมายุ่ง ยุ่ง เฮ้ย
แป๊บ
โอ้โห เอาทำไมตายคู่วะ
เฮ้ยเราเกือบซื้อไอ้ปืนใหญ่ได้แล้วอะ
มาดิ
มันจริง
ลูกซองบ้าอะไรวะเล็งได้
มันจริง
เฮ้ย โอ้โห
Double kill เฮ้ยอย่าอย่าหนี
มาไอสัตว์ไอสัตว์
เอาเหรอ เอาเหรอ
เฮียมึงลุมกูห้าตัว
ไอ้กีดอีกแล้วอ่ะ
เอาก็เห็น
โอ้โห ปืนอะไรวะ
โอ้ย
พีทบอกว่าล้าชาวบ้านเป็นเรื่องถนัด
เออใช่
อ่าเราไม่เอาปืนนี้แล้ว
ไม่ไม่ ร้านไปสองตัวเอง
มันมาแล้ว
เอ้ย แม่นจัง
ปืนถนัดของเรา
ตอนนี้
อือหือ อือหือ
<laughs>
เฮ้ย ใคร ใครวิ่งไปฆ่า โอ้โห มาจากไหน รีโหลด
เฮชะ
เดี๋ยวซื้อระเบิดดีกว่า
ตายครับ
โหฝั่งมันมันมาเพิ่มอยู่คนนึงแล้วอ่ะ
เออ ใครวะ อยากให้สร้างแล้วก็ล็อกเองได้
โอ้
โอ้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 ย
เห็นด้วยเฮ้ยเราใช้ปืน
ออกไว้
ใครมันเอามีดไล่ฆ่าเราวะ
ยังไล่เลยยังฆ่าได้
มามึงอะ มา
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยปืนจากได้เหรอ
โอ้โห โอ้โห
มา
จะเล่นปืนหนักไหม
มา
<laughs> ปืนใหญ่ ปืนแกตลิง
ปืนหนักเหรอปืนหนักเหรอ ปืนหนักเหรอ
ปืนหนัก
มีคนได้รับลูกหลง
สี่ร้อยครับ สี่ร้อยนัดครับ
ยิงแถวนี้ใครมายิงแถว
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
บ้าง
เออ เออ ลาได้ลา
โอ้ยิงกัดยิงกัด
เฮ้ย
<laughs> ไปอีก
เมื่อนั่ง
อีกต่อหน้า
เฮ้ยเราว่านัดนี้ไม่หนุกว่ะ
เออ
มีคนอื่นมารู้สึกเหมือนไม่มี
เฮ้ยซื้อ ซื้อระเบิดได้ยังวะ
วางระเบิดไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ใคร อ๋อทีมฟอร์เทสตายให้ตายให้
โอ้ยค้าง ค้าง มา
คุณได้โดนเล่นปืนหนัก
ระเบิด เลขสี่เหรอ
วางระเบิดไปแล้ว
ฮะ สามสิบห้าตัวละ
ระเบิดเลขอะไรวะ
แล้วโดนเก็บตังค์ซื้อแปดพันไว้
ระเบิดปาไงวะ
ไอ้ใครนะไม่รู้นะ
เฮ้ยปาระเบิดปาไงอ่ะ
คนเริ่มเยอะแล้วว่ะ
ครับ
คือ
มา ฆ่ากระจายอย่างเงี้ย
เอากดแล้วปาเลยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
สนุกดี
ติดช็อต
โอ้ยมันโหดเลย
อือหือ
นี่ของหนัก
เฮ้ยชนะ
ของหนัก
ทำให้ทีมชนะเลย
เฮ้ยโฟกัสอยู่นิ่งๆดิ จิ้มจิ้ม
โอ้เราใส่ค่าสามเก้าตัว
จิ้ม
เฮ้ย ทำไมแท็บค้าง
จิ้ม
อ๋อ winner แล้ว
จิ้ม จิ้ม เฮ้ยเปลี่ยน
อ่า
map กันเถอะเฮ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟกัน
เปลี่ยนเซิร์ฟ
โอเค แล้วก็
เราออกนะ
เอาออกแล้ว
เออเมื่อกี้